ปรากฏว่ามีไทยขายชาติมีไทยทำลายชาติรวมความว่าไอ้พวกขอมเก่า มันเข้ามาเกิดในประเทศไทย แล้วมันก็หวังความเป็นใหญ่ในประเทศไทย เราจะสังเกตได้ว่าเจ้าพวกขอมเก่าพวกนี้ที่เข้ามาแทรกแซงนี่เวลาที่มันพูดมันพูดดีแต่มันทำมันทำเลว และนิสัยคนไทยก็มักจะไม่ค่อยจำ เจ็บแล้วไม่ค่อยจะจำจะจำก็มันจำไม่ได้เขาให้สตังค์มาอะไรก็เลิกจำกันมานั้นจำได้อย่างเดียวแต่เขาให้สตังค์เพียงเขาให้สตังค์สิบบาทก็ลงคะแนนให้เขา เขาให้สตังค์ร้อยบาทก็ลงคะแนนให้เขาไม่ได้คิดว่าไอ้การที่เขาให้สตังค์เรามาเน่ะเขาต้องหากำไร ชาติจะที่หายไวป่วงยังไงก็ช่างมัน
แผนที่นี้ มันไม่ใช่ง่าย เป็นของเล่นที่ยาก ที่ลำบาก ภาษา อย่างนี้ มีภาษาอังกฤษ แต่นี่เขามีภาษา ญี่ปุ่นด้วย ซื้อยาก ถ้าออกจากโรงพยาบาลเมื่อไรก็ ก็ต้อง มีไปอย่างนี้
วิกฤตการณ์นี้มาจาก ความ ฟุ้งซ่านหรือความโลภ ไม่อยากจะพูดว่าความทุจริต เพราะว่าไม่จำเป็นที่จะมีความทุจริต ก็ก็แย่ได้เหมือนกันยิ่งมีทุจริตก็ยิ่งแย่ เพราะว่า ถ้ามีทุจริตใครก็ทำงานอะไรไม่ได้ไม่มีใครเชื่อใคร แล้วก็ผู้ที่จะพยายามทำงานก็ไม่สามารถจะทำงานเพราะกลัวทุจริต แต่ข้อสำคัญ คือถ้า ไม่มีความสม่ำเสมอ ผู้ที่เป็น นักธุรกิจหรืออุตสาหกรที่ สุจริต ไม่สามารถที่จะกะงบประมาณงบของตัวเอง จึงต้อง ค้ากำไรเกินควรเพื่อที่จะไม่ขาดทุน แต่มีหลายคนที่ พยายามที่จะ ทำงานด้วยความ ไม่ฟุ้งซ่าน และลดความฟุ้งซ่านลงไป นักธุรกิจ ต่างประเทศ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปเชื่อชาวต่างประเทศ หรือนักเศรษฐกิจ หรือนักเศรษฐศาสตร์ต่างประเทศบางคนก็ เข้าข้างตัวเอง จะมา เรียกว่ามาขุดทองในเมืองไทย มีพวกพวกที่เป็น อุตสาหกร ผู้ที่เป็น นักธุรกิจต่างประเทศ เขาหัวเราะเลยเมืองไทยนี่กำลังวุ่นวายเขามาเขามาขุดทอง เพราะเมืองไทยยังมีทอง เมืองไทยยังเป็นสุวรรณภูมิ แต่ว่าของเรา เห็นทองแล้วโยนทิ้ง แล้วก็เลยไม่ไม่ ไม่ใช้ประโยชน์ ต่างประเทศมาเขาเห็นเราทิ้งเขาก็เก็บ อันนี้เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ ทำให้เกิดความคิดขึ้นมา ที่พูดทั้งหลายนี้ทั้งหมดนี้มันอาจจะน่าฟังแล้วน่ากลุ้มใจ แต่ถ้า ดูอีกแง่หนึ่ง ก็น่าสบายใจ น่าสบายใจเพราะว่า ดูได้ว่า ถ้าเราปฏิบัติอย่างเรียกว่าตรงไปตรงมา ด้วยความตั้งอกตั้งใจ สักนิดหนึ่งบอกว่าสักนิดก็พอ ไม่ต้องตั้งอกตั้งใจอย่างเคร่งเครียด มากเกินไป แต่ให้สม่ำเสมอ สม่ำเสมอนี้ก็ แบบเดียวกับที่พูดถึงพอเพียง ทุกอย่างสม่ำเสมอทุกอย่างพอเพียงทุกอย่าง เมืองไทยรอดเพราะ โครงสร้าง ของประเทศ หรือนิสัย ของประชากรชาวไทย
ไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดน หลักมันก็คือว่าประเทศเราอยู่ตรงนี้มีไหล่ทวีปอยู่ตรงนี้ ลากไปสองร้อยไมล์ทะเล อันนี้ตามกฎหลักกฎหมายสากล ประเทศเพื่อนบ้านสมมุติกัมพูชา ไหล่ทวีปอยู่ตรงโน้น ลากมาสองร้อยไมล์ทะเล เกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้น ถ้ามีทรัพยากรอยู่ก็ถือว่า แบ่งกันคนละห้าสิบ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณจะไม่ถึงสี่สิบ รูปร่างขาวหน้าตาดีนั่งรถเมล์ผ่านมา เมื่อรถเมล์มาถึงวัดหลังวัดท่านก็ลงลงแล้วก็เดินเข้ามาความจริงคนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย มาท่านหน้าตาท่านดีอัธยาศัยก็ดีมากเป็นคนนิ่มนวลน่ารัก <coughs> พูดจาก็ดีคุยไปพูดมาผมก็สงสัยในท่าน ว่าท่านผู้นี้เป็นใครไม่เคยรู้จักมาก่อน แล้วมาก็ไม่แสดงว่าจะมีธุระอะไรสักอย่างมาคุยเฉยๆ ก็เลยสงสัยว่าคนนี้จะมีความรู้สึก มีความสามารถเรื่องแร่ยูเรเนียมไหม ก็ถามท่านถ้าว่าท่านเคยศึกษา เรื่องนำแร่ยูเรเนียมขึ้นมาจากพื้นดินไหม พอพูดเรื่องแร่ท่านบอกโอ้หลวงพ่อครับผมเรียนเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศ แร่ทุกประเภทผมมีความเข้าใจผมศึกษาเรื่องแร่ สำหรับแร่ยูเรเนียมนี่เอาขึ้นมาได้แน่ครับ <coughs> เอาขึ้นมาได้แน่แล้วมีประโยชน์ผมสามารถขึ้นมาได้ <coughs> เพราะว่าผมเรียนแล้วก็ฝึกเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศ รวมความท่านทั้งเรียนท่านทั้งฝึกท่านมีความมั่นใจ แต่ท่านบอกว่าถ้าจะนำขึ้นมาต้องเพิ่มค่ากระแสไฟฟ้ากำลังไฟฟ้ามากกว่านี้ครับ เพราะกำลังไฟฟ้าเท่านี้ไม่พอใช้ ต้องใช้กระแสไฟฟ้ายิงเป็นจังหวะจังหวะให้รังสีมาห่อตัว ผมก็ขอพูดทิ้งไว้ตรงนี้ <coughs> เป็นนั้นว่าก็ปลื้มใจว่าเอ๊ะประเทศเราคนที่มีความสามารถยังมีอยู่ ฉะนั้นในเมื่อโอกาสดี จังหวะถึงการเวลาเข้ามาถึง แร่ยูเรเนียมคนทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาก หลังจากนั้นต่อมาถอยหลังจากนี้จากพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดไปประมาณ สองสาม ปี <coughs> ผมก็จำไม่ได้ ผมก็ไม่ค่อยสบายร่างกายมันก็ทรุดโทรมป่วยๆนั่งรับแขกบัดนั้นเป็นการบังเอิญ ญาติโยมพุทธบริษัทไม่ค่อยจะมีใครมา มีญาติโยมผู้ใหญ่คือผู้เฒ่ามาสามสี่คนแล้วก็เดินทางกลับ แต่ว่าท่านผู้เฒ่าสามสี่คนจะกลับก็มีมันเด็กสาวๆเธอหน้าตายังสาวแต่งงานแล้วยังก็ไม่ทราบ เธอบอกว่าเธอเป็นนักศึกษาจุฬาลงกรณ์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่หรือไม่ใช่ เป็นคำบอกเล่าของเธอ เรื่องคนนี้ผมขี้เกียจสงสัยเธอว่ายังไงก็ว่าตามนั้น เธอมาถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะ พูดเก่งน่ารัก หน้าประเทศไทยมีแร่ยูเรเนียมไหม ก็บอกเธอว่าฉันไม่ได้สำรวจละเอียด แค่กระทบใจเท่านั้นทราบว่าแหล่งใหญ่ๆของเรามีมีสิบหกแห่ง <coughs> และก็เป็นแร่ยูเรเนียมที่มีคุณภาพสูงกว่าต่างประเทศเขา แล้วเธอก็ถามต่อไป ว่าที่หลังจังหวัดอุทัยนี่มีไหมหลวงพ่อ ตอนนี้ผมก็เล่นเพลงเดา ผมก็ถามว่าหนู คณะของหนูห้าหกคนเนี่ยไปพบมาแล้วใช่ไหม ที่หลังจังหวัดอุทัย พวกเธอก็พากันหัวเราะบอกใช่เจ้าค่ะ ถามว่าหลวงพ่อทำไมจึงรู้ก็เลยบอกหลวงพ่อก็คนแก่ก็เดาๆถ้าเธอปรารภที่ไหนแสดงว่าเธอไปมาแล้วจากที่นั่น แกก็บอกไปมาแล้ว ก็เลยยอมรับแกว่าในป่าหลังจังหวัดอุทัยออกไปที่มันหมายถึงว่าถึงแม่น้ำเมยกันเลยนะ พุ่งตรงออกไปนี่ หรือจะอาจจะใกล้เมืองกาญก็ได้ มียูเรเนียมขนาดหนักเป็นปริมาณสูงกว่าที่อื่นและเกรดดีมาก
คือนับตั้งแต่กระบี่ไปถึงพังงา แล้วก็อะไร สตูลและจังหวัดตรังอะไรพวกนี้ทุกจะเป็นสี่จังหวัด การขุดลงไปก็ไม่ลึกจนเกินไปในระยะต้นพ่อจะไม่พูดละ บอกกันไว้เท่านั้นว่ามีของที่มีทรัพยากรที่มีค่ามาก แต่คนไทยพูดจะไม่ดีอะไรต้องฝรั่งพูด ฝรั่งพูดคนไทยจึงจะฟังเพราะถ้าคนไทยพูดฟังแล้วก็ผ่านหูไป ฉะนั้นเมื่อพ่อพ่อเห็นว่าคำพูดของพ่อไม่มีค่าจึงทิ้งไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเห็นใครเห็นว่ามีค่าเมื่อไร แม้เทวดาอนุญาตก็จะพูดมากกว่านี้ ถามท่านว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้จะขึ้นมาได้หมดเมื่อไร เมื่อไรจะมีโอกาสเทวดาท่านบอกว่าคนดีคนไทยดีเมื่อไรทรัพยากรทั้งหลายขึ้นมากเมื่อนั้น และประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ อินโดนีเซียก็ดีมาเลเซียก็ดีพม่าก็ดีลาวก็ดีเขมรก็ดีอะไรก็ตาม ไทยใหญ่ไทยเล็กอะไรก็ตามทั้งหมด เขาจะขนานผนึกเข้ามาเป็นปึกแผ่นอันเดียวกัน รวมความเอเชียนทั้งหมดเท่านั้น จะเป็นเพื่อนกับเราและทุกประเทศก็อยากจะเป็นเพื่อนเพราะอาศัยความร่ำรวยเป็นปัจจัย สำหรับน้ำมันก็เป็นคลังใหญ่ที่สุดของโลก แต่ยังขึ้นมาหมดไม่ได้ก็เพราะว่าคนไทยยังดีไม่พอ สำหรับประเทศไทยจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่มีโอกาส
ว่าจังหวัดกาญจนบุรีนี่อย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใคร เพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือกาญจนบุรี ถ้ากาลเวลาถึง คำว่ากาลเวลาถึงหมายถึงว่าบุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควร ที่พึงได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นขึ้นมา เป็นว่าทรัพย์สินทั้งหลายในเมืองกาญบุรีท่านนำขึ้นมาจริงๆเฉพาะในเขตจังหวัดเดียว ประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเขาลูกหนึ่ง ท่านไม่บอกชื่อนะที่ไม่บอกสถานที่ก็เมืองกาญก็แล้วกัน มีเขาลูกหนึ่งสูงแต่งานกว่าเขาอื่นทั้งหมด โดดเดี่ยวขึ้นไป และก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวา ฐานหน้าไปทางทิศตะวันออกเทือกจากเขาลูกนั้นมาเป็นเทือกเขาข้างซ้าย ยาวเหยียด ที่จะเป็นคันกั้นน้ำ เขาลูกนี้มีแร่ธาตุพิเศษเป็นพิเศษจริงๆ ทางด้านทิศทางซ้ายมือนะคือเรือไหลขึ้นไปทางเหนือ ไม่ใช่แร่เงินไม่ใช่แร่ทอง แต่เป็นแร่หลายอย่างในพื้นที่นั้น แล้วแร่ประเภทนี้สามารถจะเอามาผสมกัน เป็นเงินคงคลังของชาติได้เป็นอย่างดี และก็มีปริมาณมหาศาล ถ้าขุดเจาะจริงๆถ้าได้แร่นี้ขึ้นมา ความจริงแร่หลายอย่างใช้ประโยชน์เยอะไม่ขออธิบาย ต่อไปนักวิทยาศาสตร์ของไทยจะเก่งกล้าขึ้น สามารถมาทำได้หลายๆอย่างที่เราไม่คาดคิดจะถึง แม้แต่การใช้รังสีต่างๆก็สามารถทำได้เยอะ แต่เรื่องเหล่านั้นคนถามไม่ได้สนใจสักที สนใจอย่างเดียวว่าสามารถจะนำเป็นเงินคงคลังแท่งเงินแท่งคงคลัง ได้เป็นอย่างดีถามได้ว่า เงินแท่งคงคลังนี้มันหมายถึงอะไร ท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าทองคำ เอาขึ้นมาผสมกัน แร่ในนั้นมีครบถ้วนบริบูรณ์ ให้ผสมตามสูตรต่อไปนักวิทยาศาสตร์จะทำได้ แต่ว่าเวลานี้เห็นว่ายังทำไม่ค่อยจะได้การเวลายังไม่สมควร นักวิทยาศาสตร์ทำได้แล้วก็ในในถ้ำนั่นแหละถ้ำที่แรกมีอยู่แล้วก็ไหลขึ้นไปมันจะมีจุดหนึ่งเป็นธารน้ำธารน้ำใส คือน้ำกระแสน้ำนี่ยังไม่ปรากฏในสายตาภายนอก จะไหลภายในเขา จะเป็นคล้ายๆน้ำซับซึมซึมออกมาแต่ซึมแรง ตักเท่าไรจะไม่หมดขออย่างเดียวจะทำลายต้นน้ำลำธาร ต้นน้ำลำธารอยู่ทางสายของพม่าแต่ไม่ถึงพม่า เป็นจุดนั้นจงอย่าทำลาย เมื่อได้แร่ทั้งสามอย่างขึ้นมาผสมกันแล้ว ท่านใช้คำว่าผสมกันแล้ว และก็ใช้น้ำอันนี้ช่วย เพียงเท่านี้ ทั้งสามอย่างนั้นก็จะกลายเป็นทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อจะอ่อนไม่ผิดกับทองคำทั้งหลายทั้งหมด ถามท่านบอกว่าบอกจุดได้ไหม ท่านบอกว่าผมบอกเท่านี้มันก็ผิดระเบียบเขาแล้วครับ จริงๆถ้าเขาไม่บอกปริมาณแร่ทั้งหมดท่านถามว่าแร่ทั้งหลายทั้งหมดนี้ ถ้าจะนำมาใช้กันจริงๆสักกี่สิบปีจะหมด ท่านบอกว่าท่านนำขึ้นมาใช้จริงๆพันปี ยังไม่ได้หนึ่งในสี่ของปริมาณแร่ทั้งหมด แร่ทั้งหมดนี้นอกจากจะมีเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเกิดเรื่อยๆ การเกิดของมันก็ปรากฏเวลานี้มีหลายชั้น นอกจากอยู่ในเขามันยาวลงไปใต้ดิน เยอะแยะมาก
ผมมีความรู้สึกลึกๆของผมว่าส่วนตัวว่าไอ้บัตรซบตัวนี้อยากกลับไทยเพราะอะไร ให้อุ้งอิงบอกว่าหนูอยากกลับบ้านกลับมาเพื่ออะไร จบหน้ากากยาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าจบหน้ากากยาง จบหน้ากากยางคือจริงๆเนี่ยทักษิณเรื่องขี้ตายไปนานแล้ว วันนี้ขอเล่าอีกรอบนึงว่าทักษิณเนี่ยเหี้ยเพราะอะไร ผมบอกว่าไม่ต้องไปดูเรื่องอื่นที่มันโกงกินประเทศมันสร้างระบบทั้งระบบประเทศจนชิบหายหมดทั้งประเทศเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงพูดถึงเรื่องเดียวพอ ไอ้เรื่องเงินที่มันต้มยำกุ้งแล้วแหม่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าบอกว่าเอาเงินไปคืน ไอ เอ็ม เอฟ ครับ แล้วก็เอา credibility คืนมาคือซิ่งเองเอาซิ่งเองคืนมาเรื่องเดียวพอ ปัญหาคือมันมันทำตาม เพราะว่ามันก็ไม่รู้จะออกยังไงเพราะว่าคนที่มีเงินจริงๆคือล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า เพราะว่าเราประเทศเราประเทศไทยเราเนี่ย ราชการของเราเนี่ยรวยมาตั้งแต่สมัยพ่อคุณพ่อคุณศรีอินทราทิตย์พ่อคุณรามคำแหง รวยท่านลองคิดว่าแปดร้อยปีสะสมเงินมาเยอะขนาดไหนแล้วเงินมันอยู่ในไหน ในปัจจุบันเนี่ยล้นเกล้ารัชกาลที่สิบเรารวยที่สุดในโลก มีเงินถึงหนึ่งหก หนึ่งจุดหกล้านล้าน หนึ่งจุดหกล้านล้าน คนที่รวยอันดับสอง รองมาเนี่ยไม่น่าเชื่อนะท่านอาจจะไม่รู้จักนะคือ โมฮัมหมัด โมฮัมหมัดเอ่อ โมร็อกโกแห่งเมดิเตอร์เรเนียน โมฮัมหมัดโมร็อกโกแห่งรวยอันดับสองของโลก มีเงินเท่าไหร่รู้ไหม สามแสนล้านล้าน สามแสนล้านล้าน ถ้าลองดูว่าลำดับอันดับหนึ่งของเราเนี่ยหนึ่งจุดหกล้านล้านกับสามแสนล้านล้านต่างกันห้าเท่าต่างผิดกันห้าเท่า นี่คือเหตุผลที่ว่า รัชกาลที่เก้านี่เงินเยอะ แต่ท่านอยู่อย่างสมถะพอเพียงเพียงพอท่านก็ไปบอกไอ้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 ทักษิณเล่นขี้ไอ้สันนี่ก็จุดประกายว่าอ๋อท่านมีเงิน ท่านพูดมากไม่ได้ว่ามีเงินเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่ก็มีปัญหาประเทศนู้นประเทศนี้แม่ก็มายืม ท่านก็บอกว่าเราเนี่ยถือหุ้นใหญ่อยู่ใน ไอ เอ็ม เอฟ ไปบอก ไอ เอ็ม เอฟ มันก็ offset ตัดด้วยบัญชี กูเป็นหนี้มึงเท่าไหร่มึงให้กูยืมเท่าไหร่ก็ตัดไปจบ กูเอาหุ้นของกูตรงในนั้นน่ะให้ไป แทนที่มันจะมาพูดให้ทั้งเรื่องเป็นเป็นความจริงที่พูดกันจริงๆเจียเก่งนั่งก็พูดกันเถอะ เจียเก่งนั่งเจียเก่งสื่อนะ ไอ้ตามไปไกลน่ะเจียเจียเก่ง คนไทยแม่งเป็นเหี้ยอย่างนี้จริงๆขนาดไอ้ทักษิณเล่นขี้เนี่ยไอ้ทักษิณชินวัตรเนี่ย ตอนมันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยที่มันเป็นนายกมันยังตอแหลไอ้บัดซบเหี้ยไอ้เหี้ยสัตว์นรกตัวนี้ตอแหลเรื่องที่มันตอแหลมันนึกว่าไม่เป็นไร จริงๆเป็นไรแล้วหนักหนัก เพราะว่ามึงเอาดีใส่ตัวมึงเอาชั่วให้ใครหมดเลย มึงเอาชั่วให้ราชวงศ์เขาหมดเลย เรื่องที่ราชวงศ์ทำดีๆมึงไม่เคยทำเลยมึงไม่เคยพูดถึงเหมือนตอนนี้ที่มันด่าราชวงศ์ด่าทั้งวันทั้งคืน แต่ตัวมันเองไอ้สมศักดิ์เจียมไปอยู่ฝรั่งเศส ไปเอาเงินที่ฝรั่งเศสซาตานจากไอ้พวกไอ้มาของมาเคิงซาตานอยู่เอาเงินเขาให้ไอ้สมศักดิ์ไอ้สมสู่ ให้สมสู่เจียมเนี่ยไอ้สมสู่เจียมก็เอาเงินมาซับซีไดให้ทั้งหมดเลยสองสี่เจ็ดห้าให้พวกนี้คนละห้าล้านยี่สิบล้านห้าร้อยล้านยังมีบางคน นักศึกษาสามกีบยังมีเงินห้าร้อยล้านมึงมึงทำเหี้ยอะไรกูถ่ายอย่างลูกมึงทำเหี้ยแล้วมึงมีเงินถึงสาห้าร้อยล้านกูยังว่าได้ห้าร้อยล้านเลยสัตว์ กูห้าหมื่นยังไม่มีเลยไอ้เหี้ยนี่ของพวกมึงนี่มีถึงห้าร้อยล้านกูทำธุรกิจอยู่เนี่ยห้าหมื่นห้าหมื่นกูไม่มีเพราะกูมีกูจ่ายหนี้ทั้งหมด ทักษิณเล่นขี้ก็ไปตัดออฟเซ็ต ไอ เอ็ม เอฟ เสร็จ เสร็จเรียบร้อยไง ไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลยวันนู้นการศึกษาธิการเป็นคนบอก ก็ตัดเสร็จบอกว่าอ่ะเครดิตกูกลับมาแล้วตอนนั้นนั้นกูไปไหนไม่มีใครต้อนรับพอบอกเยี่ยมประเทศนู้นประเทศนี้เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามากูไม่ไม่อยากรับมึงกูอย่ามาอย่ามา เขาจะต้อนรับมึงทำเหี้ยอะไรเขากุมมายืมเงินไอ้บัตรซบไอ้เหี้ยเขาทำเครดิตเครดิตกลับมาโอ้โหทุกประเทศแม่งบอกโอ้ยสัตว์ไม่ไม่ธรรมดาเว้ยเหี้ยเงินแม่งเยอะ พอเงินเยอะมันก็รู้แล้วสิพวกมันต่างคนทุกประเทศมันรู้แล้วว่าเบอร์ประมุขประเทศเราแม่งรวยเพราะฉะนั้นบอกดีต้อนรับเขาต้อนรับมึงไงนายกไอ้ทักษิณเล่นขี้ไอ้บัตรซบไอ้เหี้ยทักษิณไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นรกทักษิณชินวัตรเขาต้อนรับมึงเพราะว่าเขารู้ว่าประมุขเรารวยเขาไม่ได้ต้อนรับมึงเพราะมึงดีนะไอ้เหี้ย แต่เขาก็ไม่บอกอะไรมึง ไอ้สัตว์นรกตัวนี้นะไอ้เหี้ยบัตรซบเนี่ย เวลาพระองค์ท่านอยู่หัวหิน ออกมาคนเขาต้องไปไปรอไปรอต้อนรับพระองค์ท่านสองชั่วโมง มึงบอกคุยสองชั่วโมงนานไป แม่บอกเอาสักครึ่งชั่วโมงพอกูไปก่อนครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนี่แป๊บเดียวนะ ตอนผมเด็กๆผมมีความรู้สึกครึ่งชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงนี่นานนะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกมันแป๊บเดียว ท่านรู้ไหมขอวันนี้ลาเล่าตรงๆเล่าตรงๆไปตรงมาเลย ราชวงศ์เราไม่เคยเกลียดใครเท่าไอ้เฮียบัดซบตัวนี้มันโกงทั้งกินเรื่องที่มันทำนี่เฮียบัดซบ มันออกมาปุ๊บ มารอที่หัวหิน ไปกังวล แต่โคตรกังวลเลยทำไมโคตรกังวลไอ้สันนี่ทำจนโคตรกังวล แม่งมาครึ่งชั่วโมง คนก็มายืนรอเป็นแถวแต่นายกแม่งมาครึ่งชั่วโมง วันนั้น ในหลวงเราก็ไม่ว่าอะไรก็บอกทักษิณ ถ้ามารอลำบากก็ไม่ต้องมาก็ได้ ท่านพระองค์ท่านพูดอย่างนี้มีคนได้ยินข้างๆก็มาเล่าให้ฟังผมฟัง ทักษิณถ้ามันลำบากนะไม่ต้องมารอก็ได้ไม่ต้องมาก็ได้ ไอ้เหี้ยไอ้บัดซบ คนขนาดพระองค์ท่านก็ไม่เคยพูดอะไรกับใครอย่างนี้นะพูดกับมึงเนี่ยมึงต้องรู้ว่ามันเขาเขาเกลียดมึงชิบหาย เกลียดมึงเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องไทยคม มึงยิงไทยคมขึ้นไปสองดวง วันนี้ขอคุยให้ละเอียดเลยนะว่า ดาวเทียมเนี่ยไม่ใช่มึงคิดจะยิงก็มีมีเงินนะสี่พันล้านแปดพันล้านกูจะยิงก็ยิงนะไม่ได้เลย มันมีโควต้าของที่จอดดาวเทียมบนอวกาศของใครของมัน โคดาวเทียมในโอโอในอวกาศนี่มีเท่าไหร่มีเป็นแสนดวง ดาวเทียมเนี่ย satellite เนี่ย มึงไม่ยิง มันจะมี station เขาเรียก station ที่จอดดาวเทียม ของประเทศนี้จอดอยู่ตรงนี้ประเทศนู้นจอดอยู่ตรงนี้วงโคจรที่มันเดินได้ ตามจราจรของดาวเทียมในอวกาศประเทศนี้วนรอบนี้ประเทศนี้วนอยู่ตรงนี้ เวลาดาวเทียมดวงหนึ่งหมดอายุเนี่ยแล้วหล่นลงมาหรือเขายิงได้ตก หรือเขาปล่อยทิ้งไปเลยเป็นขยะอวกาศ ที่เก่านี่เขามีคนทำขอสัมปทานจองไว้ก่อนนะ เพราะการที่มึงจะยิงดาวเทียมสองดวงไทยคมเนี่ยมึงต้องทำเรื่องยื่นเรื่องขออย่างเงี้ยนานมาก แล้วมึงก็ไปยิงดาวเทียมขึ้นไปสองดวงท่านฟังให้ดีๆนะว่าไอ้เหี้ยบัดซบตัวนี้มันเลวระยำขนาดไหน ดาวเทียมสองดวงมึงไปขอ รัชกาลรัชกาลที่เก้าขอพระราชทานนามไทยคมหนึ่งไทยคมสอง มึงเหลืออีกแปดปี หมดอายุ ซึ่งต่อได้ต่ออายุได้เพราะว่ามึงต้องยิงดวงใหม่ขึ้นมา ไอ้ที่ดวงนี้มัน obsolete มันหมดหมด หมดพ้นสมัยยิงดวงใหม่ขึ้นไปแทนดวงเก่าเขาก็ที่เก่ามันมีอยู่ สำคัญที่สุดที่มึงทำเนี่ยจะบัดซบจนเหี้ยจนไม่มีใครรู้ก็คือว่า มันลึกซึ้งมาก มึงขายให้เทมาเซ คำถามของผมก็คือว่าและเทมาเซให้เงินมึงเนี่ย ไอ้เทมาเซคือใครอ่ะ ไอ้ลีกวนยูคือใคร ไอ้ลีเซียนหลงคือใครมันคือซาตานไอ้ลีกวนยูเป็นแรป reptilian เป็น draconian เต็มเต็มร้อยตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันคือสัตว์เลื้อยคลานร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอมมาเป็นมนุษย์ลีกวนยูนะไอสัตว์ลีกวนยูเหมือนไอ้องซานสูองซานสวยจีอ่ะ เดี๋ยวซื้อหนังมาองซานสวยจีเดี๋ยวคืนนี้จะดูไอ้ไม่ใช่พรุ่งนี้มาเลยนี่จะดูนะดูว่ามันเรื่องราวไง ไอ้มิเชลโหยเล่นเป็นไอ้องซานสวยจีผมว่าไอ้องซานไม่ใช่คนตอนแรกเขาบอกให้ต้องเรียกมันองซานสิวจีวะเนี่ยก็จีเนี่ยก็สิวจีเนี่ยก็สวยจี เนี่ยก็สิวจีคือเรื่องทั้งหมดเนี่ย ไอ้ทักษิณมึงมึงขายสัมปทานให้กับเทมาเซก มึงรู้ไหมว่ามึงขายอะไรออกไปอ่ะมึงเอาความลับทั้งประเทศนะเพราะไอ้ดาวเทียมสองดวงนี้ มัน detect ออกมาหมดเลยเว้ย ประเทศไทยเรามีอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนไหนมีตรงไหนมีทองตรงไหนมีเงินตรงไหนมีแร่ตรงไหนมีน้ำมันไอ้สัตว์ข้อมูลที่เรียกว่า Intel อ่ะที่ปัจจุบันที่พวกอเมริกันมันเรียก Intel หรือ Intelligence แปลว่าข้อมูลลับข้อมูลลับ แม่งอยู่ในดาวเทียมไทยคมทั้งสองดวงมันเอาไปขายไทยคมมึงขายไทยคมไปให้เทมาเสกว่าไอ้สัตว์ละสัตว์ลึกบอกให้มึงซื้อเทมาเสกมา เพราะไอ้ไอ้ทักษิณมึงมึงเป็นกรรมการคริสตัลสกาวหรือมึงมึงเอามาขายกู เงินกูให้มึง เสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดของเราของประเทศเราไปอยู่กับแม่งหมดเลยอยู่กับใครไอ้รัฐลึกเนี่ยไอ้พวกซาตาน deep state รัฐลึกมันรู้หมดนี่นี่คือเหตุผลที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเกลียดมันชิบหายเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย พูดง่ายๆนะ มึงจับประเทศไทยแก้ผ้าให้เขาดูหมดเลย ว่ามีเหี้ยอะไรอยู่ตรงไหน นี่คือความบัดซบของมัน เรื่องที่ผมเล่าเมื่อวานในวันนี้ขอเล่าอีกรอบ ให้เต็มๆอีกสักที แล้วจะเล่าว่าทำไมมันถึงอยากกลับบ้าน เบอร์สิบบิลซามาเนี่ย เป็นถุงเงินถังเงิน ของรัฐลึกซาตานทั้งหมด แม่งซื้อบท Big Tech Big Tech คือ Big Technology คือ ซี เอ็น เอ็น Fox News ซี บี ซี บี ซี ซี ทั้งหมดไอสัตว์ที่ซื้อหมด Facebook ให้เงินสนับสนุน Facebook ซื้อ Facebook ขึ้นมา Instagram เอ่อ Twitter มันซื้อหมดของมันหมดนะคนเดียว ทั้งโลกมี Big Technology แบบไหนเกี่ยวกับการสื่อสารมันซื้อหมดที่มันเรียกว่า Big Tech พอขึ้นมาปุ๊บ มันอยากฆ่าลูกมัน เพราะลูกมันอยู่ฝ่ายตรงข้าม ตัวมันคือซาตานฆ่าเด็กฆ่าอะดีโนโครมตุ๋ยเด็กเอาหมดทุกอย่าง ลูกมัน ชอบอยู่อเมริกาเพราะไม่ถูกกับพ่อมัน อยู่อเมริกาก็ไปเวกัสเล่นไม่เจ็บป้าบอกสื่อรวยไม่มีงานทำจะฆ่าลูกมันทำช่วยลูกมัน จนท้ายสุด ถึงเวลาทำบอกเมื่อเอามาลง มันถูกทำรัฐประหารเลย เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดคือลูกขึ้นมาแทนเป็นกษัตริย์เบอร์สิบเอ็ดบิลซามัน ไอ้เฮียนี่ไก่ทักษิณเล่นขี้แกงเดียวกัน ทักษิณขอเงินไปทำ